โมโมเหมือนสโนไวท์เลยอ่ะผมดำ
너와 있을 땐 내게
นายอนร้องเปิดอีกแล้ว
신 기한 변화가 있는데 자꾸 미소 짓게 돼. 아무 일도 없는데
เขาบอกมันเป็นภาคต่อของ What is Love
자 꾸 마법에 걸려 밤을 새도 안 졸려 다른 생각 지워져
เจโยสวยมาก
심장 소리는 커져 사랑이 참 쉬워져
จองยอนมาแล้ว
점점 너에게 That's what you do to me. 나는 alcohol-free 근데 취해 마신 게
<laughs> หวานมาก
너와 있을 때마다 이래
ถือวีก็คือสวย
눈빛 때문에
หวานหวานเต้นยั่วริมหาด
날
อันนี้เมนบาร์สนะ
Mojito, red lime, sweet mimosa, pina colada. I'm talking you,
โอ้จีเฮโยแบบสวยอะ
I'm talking you.
หวานหวานแหละริมหาด
너는 정말 특별해.
มึงดูท่าดี
Yeah. 낮에 별이 뜨게
น่ารัก
한 모금 마셨는데
feel ฮาวายเบาๆริมหาด
자꾸 마법에 걸려 밤을 새도 안 졸려 다른 생각 지워져 심장 소리는 커져 사랑이 참 쉬워져 그래서 빠지고 빠져 점점
ว่าไปฉากสวยนะทุกฉากเลย
That's what you do to me. 나는 alcohol-free 근데 취해 마신 게 하나도 없는데
อือหือมันเบาอ่ะฟังแล้วดูเบาอ่ะ
너와 있을 때마다 이래 날 보는 네 눈빛 때문에 Go. 알코올 도수는 완전 0.0. 근데 마실 때마다 자꾸 길을 잃어. 자고 일어나도 깨지가 않아. 근데 이 기분 싫지가 않아. It's to the mafia honey.
อืมแช ยอง
Like a dream made of honey.
ผมสีชมพูสวยมาก
도대체 뭐 니?
มันจะกลับมาเป็นตำนานอีกรอบ
나는 alcohol-free 근데 취해 마신 게 하나도 없는데 너와 있을 때마다 이래
มึงคำเล่านี้เพลงแปลกมาก
눈빛 때문에 눈으로 마시는 내 샴페인 와인 내 Margarita, Mojito with lime, sweet mimosa, pina colada. I'm drunk in you. I'm drunk in you.
สวยหมดเลยอ่ะ โขนแล้วเนี่ย มึงกูไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นคำนี้มาก่อน คือแบบ feel มัน Dance the Night Away แล้วมันก็ต่อมาจาก What is Love แต่ Dance the Night Away คือจะเป็นจังหวะที่แบบสนุกเก๋ๆเต้นแบบ ไม่ให้ใครเห็นนะ เต้นแบบไม่ให้ใครเห็นนะ แต่พอมาแบบ Alcohol-Free ปุ๊บ เต้นยั่วผู้ริมหาดอะ เบาๆอะ มึงท่ามันเลิศ เลิศอะ JYP ช็อกอยู่นะเนี่ย ช็อกอยู่แบบไม่เคยเห็นแนวเพลงอย่างเงี้ย โอเค ถือว่าก็เป็นแบบการเปิดประสบการณ์ใหม่ของวันทุกๆคนนะ แล้วก็จะพยายามฟังให้ได้ เราก็จะสู้แล้วก็จะปั่นนะทุกคน ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe ให้บาสด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้บาสก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย วันก็อย่าลืมไปปั่นวิวนะจ๊ะ อย่าลืมไปกดไลค์ทุกช่องทางของ TWICE แล้วก็ JYP ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย